สวัสดีค่ะ ชื่อพีรยาชัยวุฒินะคะ พักอยู่พระราม2มีอาชีพเป็นทำงานตามร้านอาหารนะคะ พอดีมีเวลาว่างตอนกลางวันก็เลยแบบว่าสนใจอยากจะเรียนทำเล็บเพื่อไปประกอบอาชีพเสริมในอนาคตหรืออาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้อะค่ะ ก็เก่งๆนิดหน่อยแต่ก็ทำผ่านไปได้อะค่ะตื่นเต้น ก็ชอบจริงๆชอบทำเล็บอยู่แล้วเมื่อก่อนทำเองบ่อยมากก็เลยแบบว่าเห็นช่างทำเล็บเขาแบบเขาได้รายได้วันหนึ่งเขาได้เยอะก็เลยสนใจอยากทำบ้าง ก็จากเปิดร้านนะคะเริ่มจากร้านเล็กๆไปก่อนแล้วอนาคตค่อยขยายหรืออาจจะ ทำอย่างอื่นเพิ่มเติมไปด้วยอย่างที่นี่มีสอนสักคิ้วสัก ปากต่อขนตาอะไรพวกเนี้ยค่ะทำสามารถมาเรียนเสริมได้เพิ่มเรื่อยๆค่ะ ก็ถ้าใครอย่างผู้หญิงรักสวยรักงามนะคะก็มาที่นี่ได้เลยมีทุกอย่างเลยครูสอนดีมากสอนตัวต่อตัวค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนกว่าเราจะพอใจอะค่ะ